เก็บเสียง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  เก็บเสียงไง
อะไร
ทำไมไม่ห้าม
กินไหมกิน
ใช่ครับ
ทำไมไม่ห้าม
ทำไมไม่ห้าม
ห้ามอะไรก็มาดูด้วยกันเลย
เพลงด้วยหรือว่าทำไมไม่ห้ามเต๋า
ชื่อเพลงเหมือนเพลงอะไรเหมือนปูมุกตลอดเวลา เขา เอส ที พี ย่อมาจาก เอส ทีพีเศรษฐพงศ์
เศรษฐพงศ์ ขอบคุณเหรอ
จริง
เออ เฮ้ยหนาว
ฟ้าทำไมไม่เจอตั้งนานเนี่ยสวยขึ้นนะอุ๊ยอ๋ออุ้ยเอาเฮ้ยเจ้าชู้นี่หว่า
พี่ก็หล่อเหมือนกัน
จีบ
เออ
นะ
ลูกค้านี่หว่า
จากไม่คิดอะไร จากแค่เพื่อนทั่วไปจากแค่คนคุ้นเคย ก็เปลี่ยนเป็นรักเธอหมดใจ ด้วยความหวัง
หยิบไม่ถึง
เฮ้ย
มากมาย
นึกว่าจะเข้ามาอ่านหนังสือ
ทำไมนึกถึงเสียงพี่พี่บอยพีซเมเกอร์
แต่ไม่ได้
ไหน
ทำไม
อ่า
เข้าใจ
เออฮะ
ว่าเธอ
เออผมรู้สึกเหมือนกันแบบมันออกเตปเดียวกัน
แต่พอฟังแล้วก็นึกถึงเต๋าเลยนะ เหรอ
และเธอก็ไม่เห็นห้ามนี่นาในวันที่
มันออกมาจากช่องเดียวกันเหรอนะ
ช่องเดียวกันช่องช่องคอ
ช่องเดียวกัน
ก็เลยเข้าใจไปเอง
อ๋อร้านเช่าการ์ตูนเหรอเมื่อกี้นึกว่าห้องสมุดโรงเรียน
กว่าจะ รู้ว่าเธอไม่
อ้าว อ๋อ
ไม่ใช่เต๋าเล่นว่ะ
อ๋อคือไม่ใช่พี่เต๋านี่หว่าพี่เต๋าเป็นแค่เจ้าของ ตอนแรกคนยืนพี่เต๋าปะ
อ๋อ ใช่ป่าวะ
ใช่เต๋านะ
นึกว่าพี่เต๋า
อ๋อเหรอ เฮ้ยให้ให้ให้
เฮ้ยโค้งแบบญี่ปุ่น
ย้อนย้อนดูอีกรอบก่อน หรือจริงๆแล้วอันเนี้ยคือเต๋าสมัยเด็ก
ใช่
อ๋อ
นู่นพี่เต๋า
ไม่พี่เต๋าอยู่ข้างหลัง
เอ้าอ๋ออยู่ข้างหลัง
พี่เต๋าอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยดูงงๆนะ
เอ๊ะเอ๊ะแป๊บนึงขอดูก่อนเขาอ่านวันพีซเล่มอะไรวะ
เป็นตอนสนใจการ์ตูน
วัน ไม่รู้ไงดูบิ๊กมัมมาอยากอยากรู้ไง อันตรายนะขัดขาริมถนนเนี่ยอันตราย อันตรายเอาจริง
เนี่ย นั่งเงี้ยเอาเอาขาหย่อนสะพานอันตรายตกน้ำตกท่าไป
หนูไม่รู้เนื้อหาเพลง
ใช่ไหม
คิดถึงใช่ไหมเนี่ยให้เขามาฟังด้วยนะ
พี่เต๋าคิดถูกไหมเนี่ย
สองคนเอออันนี้ไม่ใช่เนื้อเพลงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อนี่คุยกัน
อันนี้
อ๋อ
เนื้อหาที่เขาคุยกัน
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่เนื้อ
นึกว่าเนื้อเพลง Happy
ใน
ไม่ใช่
Valentine
พระเอกตัวจริงมาแล้วจ้า
เฮ้ย อ๋อนี่ชื่อเพลงมาจากนี้ทำไมไม่ห้าม มาเด้อ มาเด้อ เฮ้ยเมื่อกี้วันพีชเล่นไหนวะวันพีชเล่นไหน ฮะ
เล่นเมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่รู้ตอนศึกหนวดขาวหรือเปล่า
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยมันเจ็บว่ะ
เจ็บโอ๊ย
เหยียบเท้า
คนละเจ็บกัน
อ๋อนี่โตแล้ว นี่เด็ก
ทำไมไม่ห้าม
ตอนแรกนึกว่าจะเป็น
ยัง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 นี่ช่วงนี้สำคัญ
เอายังเหรอยัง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 
อะไร
เฮ้ย
นี่ฉัน ฉันชอบนาย
เอาทำทำการ์ตูนเปียกเขาปรับปะวะ
เฮ้ย ก็อย่าให้เขารู้นี่ซ่อนอยู่ซ่อนซ่อนไว้
เอออ๋อ
อย่าให้รู้เนี่ยเก็บไว้เก็บไว้
ว่าจะ
โตแล้ว
รู้ว่าเธอไม่รักก็ปล่อยให้ฉันเดินมาตั้งไกลทำไมไม่ห้ามฉันเอาไว้ในตอนที่ยังทำได้ทันต่อว่าฉันให้เจ็บกว่านั้นก็ยังจะพอทำใจได้ง่ายกว่าไม่ต้องเสียเวลา ถ้าไม่รักไม่ควรปล่อยให้นาน
เออ
เต๋า เอส ที พี
เพราะนะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็น
คือ
ดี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 
story ของผู้ชาย
ใช่คือก็ต้องบอกว่าเพลงนี้พี่เต๋ามีการใช้เทคนิค การออกออกเสียงใช้คำไล่ไล่โน้ตที่ละเอียด
แล้วแล้วสรุปทำไมไม่ห้าม
ก็ไม่รู้ไงก็เขาถาม
ห้ามไม่ได้เพราะเพราะอยู่แล้วเลยต้องปล่อยยาวตามนี้
อ่า
เออ แล้วก็จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยใคร แบบรู้สึกว่าเอ้ย ถลำลึกไปอ่ะ
อืม
ฟังเพลงนี้จะยิ่งโดนยิ่งจี๊ดแน่นอน
ใช่ใช่แล้วก็ใครที่รู้สึกว่ากำลังอยากเล่นมุกอยู่
เออ
ก็ฟังได้ฟังได้
ใช่
ค่ะก็ไปฟังกันเยอะนะคะทำไมไม่ห้ามพี่เต๋า เอส ที พี นะ
พูด
เอ
คะ
ผิดอินเตอร์พูดผิด มันต้องเต๋าเอส
อะไรนะเพลงเขา
ทีพี ทำไมไม่ห้าม
อ๋อมันอยู่ที่ inner นะ
เอาใหม่เอาใหม่เอา
meaning มันอยู่ที่ inner อ่า
เต๋า เอส ทีพี
ทำไมไม่ห้าม
อ่า
อ่า
แล้วซิงเกิลต่อไปจะปล่อยออกมานะก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ เป็นอัลบั้มอัลบั้ม
อ๋อเป็นเพลงนี้เป็นเพลงต่อกันอ๋อเยี่ยมเยี่ยม
เป็นอัลบั้ม
เย้
ขอบคุณครับ
ฟังฟังเพลงเพราะ
ไปฟังไปฟังกัน
กันเยอะๆนะคะ
ชอบ
ทำไม
ไม่ได้
ไม่ห้ามกัน
มันร้องแบบนี้เหรอ
จะไหน มาตั้งไกล
พี่มีคำถามว่าทำไมสองคนนี้มันชอบร้องเพลงกันจังวะ
<laughs>